สวัสดีค่ะ Welcome to Aom in Spain นะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวอ้อมจะพาไปเที่ยวตลาดกันนะคะ หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะ ไปดูนะคะว่าจะเหมือนห้างโลตัสบิ๊กซีบ้านเราไหมคะว่า <laughs> ดูค่ะ ดูคนพร้อม Cariño mira
¿Qué?
<laughs> ไปค่ะ ไปกันค่ะ ไปรับชมกันค่ะ นี่นะคะวิธีการที่จะเอารถออกมา เราต้องใส่เหรียญเข้าไป 50 สตางค์นะคะ อ้าวไม่ออกไม่ออก ที่จริงมันไม่ได้ล็อกค่ะ ปกติเราจะใส่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีถุงมาเองนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ถุงไม่ฟรีนะคะ เราต้องซื้อค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปบนห้างกันแล้วนะคะ ตอนนี้ บันไดเลื่อนก็จะเลื่อนรถเข็นขึ้นไป เราไม่ต้องจับนะคะ ดูค่ะ มือเราก็แบบสบายเลยค่ะ ที่นี่นะคะมันจะเป็นห้างเซ็นทรัลนะคะ จะมีช็อปต่างๆค่ะ จะมีร้านขายเสื้อผ้านะคะ ร้านขายรองเท้าค่ะ ร้านอาหารมีครบทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแว่นตานะคะ ภายในนะคะก็จะมีเสื้อผ้าเหมือนกับห้างบิ๊กซีโลตัสของบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะแถวนี้ ภายในห้างนะคะก็จะมีเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องจานนะคะ ล็อกนี้ก็จะเป็นพวกยาง พวกของใช้ต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนกับโลตัสบ้านเราอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูของกันสักนิดค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนพวกยางนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนพวกน้ำยาสระผมนะคะ แชมพูนะคะ นี่ค่ะ ของอ้อมนะคะ อ้อมจะมาเอา นี่ค่ะ น้ำยาหมักผม น้ำยาหมักผมหมดนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่ง คุณชายเดินไปแล้วค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนเครื่องดื่มค่ะ ก็จะเหมือนบ้านเราแหละค่ะ <laughs> เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็จะมีโค้กมีเป๊ปซี่นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะไปเอาอะไร นี่ อ้อมจะมาเอาน้ำส้ม น้ำส้มของอ้อมอยู่ไหน นี่ค่ะน้ำส้ม
Sí.
น้ำส้มก็จะราคานี้นะคะ 1แพ็ค นี่ค่ะ Cariño, puedes coger.
¿Qué quiere que yo hate you, eh? Today?
นี่ค่ะ คนใช้ของเรา
A matar a
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนพวกเบียร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำเปล่านะคะ นี่ค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนพวกผักกระป๋องค่ะ นี่ค่ะ จะมีข้าวโพดกระป๋องด้วยนะคะเนี่ย เอาไปตำส้มตำนะคะ อร่อย ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่ค่ะแฟนอ้อมจะมาเอาผักนะคะ เพราะว่านางจะชอบกินผักตอนเย็นค่ะ ช่วงนี้นางจะลดน้ำหนักค่ะ น้ำหนักขึ้นมา 82 กิโลนะคะ จาก 71 กิโลค่ะ ขึ้นมา 10 โลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นผัก นี่จะเป็นโซนพวกเส้นสปาเกตตี้นะคะ
Mm.
นี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะเอาไป เดี๋ยวเลือกดูก่อนนะคะ
¿No? ¿No macarrones?
No, no macarrones.
¿Por qué no?
Este no.
Plumas. Venga, trae.
Este no. อันนี้จะเป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะ
Este. Qué mujer cocina muy mal.
แบบ
Este.
อาหารสำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะ ต่างๆนะคะ
Para cuando yo triste. Venga, va.
ค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นโซนพวกอาหารไทยนะคะเป็นพวกซอสของไทยนะคะ นี่ค่ะ ผัดไทยยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ อ้อมชอบทำเป็นประจำนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะ พวกซอสของเอเชียของเรานะคะ พวกน้ำปลา พวกซอสหวานนะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะที่นี่ นี่ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ นี่นะคะจะเป็นเส้นขนมจีนนะคะ หาง่ายมากเลยค่ะที่นี่ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนพวกกาแฟนะคะ
¿Qué es esto?
มีสตาร์บัคด้วยค่ะ
No sé qué
แต่แฟนอ้อมจะกินรสนี้นะคะ นี่ค่ะ
Este. Mm,
โซนนี้นะคะจะเป็นพวกโซนขนมปังค่ะ ขนมปังของไบโอนะคะ นี่ แฟนอ้อมจะชอบกินแบบนี้นะคะ
Este es.
หยิบแล้วค่ะ หยิบไปแล้วหนึ่ง สอง
¿Qué te ríes?
โซนนี้นะคะจะเป็นโซนพวกโยเกิร์ตนะคะ จะมีโยเกิร์ตมากมายหลายชนิดเลยนะคะโซนนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งขนมหวานค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นขนมหวานต่างๆนะคะโซนนี้ หยิบมาแล้วนะคะ คนชอบกินหวานค่ะ และนี่นะคะจะเป็นโยเกิร์ตที่อ้อมชอบกินนะคะ อ้อมจะเอาไปสัก4อัน ไม่ใช่เอาไปสัก6อันค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่นี่ค่ะ 1.58 ยูโรนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนพวกเนื้อต่างๆ หมูต่างๆนะคะ ของในห้างนะคะ ก็จะยาวไปสุดเลยค่ะ และนี่นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ แตงโมค่ะ ของชอบของนาง โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนพวกผักค่ะ พวกผักต่างๆนะคะ จะเป็นพวก ผักสดค่ะ นี่จะเป็นของชอบของนางนะคะ คือน้ำส้มนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นน้ำส้มคั้นสดๆนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนพวกปลานะคะ ก็จะมีปลาสดๆเยอะเลยค่ะ อ้อมจะมาเอาปลานี้นะคะ รสชาติจะเหมือนปลานิลบ้านเราเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนพวกไก่นะคะ
Vale.
แล้วก็พวกเนื้อต่างๆค่ะ
Es natural, es de... Pues dame la que tengas ahí, sí. Mía es.
นี่ก็จะเป็นที่ชำระเงินนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นที่เราซื้อทั้งหมดของวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี3ถุงนี้นะคะ แล้วก็ถุงนี้ ถุงนี้ แล้วก็ถุงนี้ค่ะ